การรื้อถอนอาคารไม้โบราณนะครับ ที่จังหวัดแพร่นะครับก็บอมเบย์เบอร์มาเนี่ยนะครับ
ครับ
รื้อแบบว่าราบเป็นหน้ากองนะครับแล้วก็
อืม
พอถูกสังคมนะครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับออกมาจับผิดจับสังเกตนะฮะก็ออกมาชี้แจงนะครับว่ารื้อเพื่อที่จะซ่อมแซมฐานราก
อืม
นะครับ คนเขาก็ไม่เชื่อนะครับเพราะว่าการรื้ออย่างนี้เนี่ยมันเหมือนกับรื้อทิ้ง ดูจากสภาพเนี่ยเพราะว่าไม่มีการขึ้นทะเบียนกองไม้อะไรต่างๆนะฮะ การรื้อที่จะซ่อมแซมเนี่ยมันจะต้องมีการ ขึ้นทะเบียน
ครับใช่
นะครับ ว่าไม้ชุดไหนอยู่ตรงไหน
อืมครับ
นะฮะแล้วก็ค่อยๆแกะแบบออกมาอะไรออกมานะครับนี่เนี่ยเหมือนรื้อทิ้งแล้วก็ไม่รู้ว่ากองไหนเป็นอะไร
อืมครับ
นะครับเมื่อวานก็เป็นข่าวมาอยู่สักพักแล้วล่ะนะครับเห็นว่าวันนี้นะครับทาง วิศวกรนะครับที่เป็นคนคุมงานนี้เนี่ยนะฮะจะแถลงข่าว
อืม
ก็จะดูว่าจะพูดอย่างไร
ครับ
นะครับนี่ อันนี้เป็นลักษณะเข้าลิ่มไม้เลยนะคุณโน้ตนะเขาไม่ได้ใช้ตะปูต่อ
อาครับ ใช่ครับ
ฝั่งหนึ่งเป็นเดือยฝั่งหนึ่งเป็น รูรับนะแล้วก็ใช้เป็นการเข้าลิ่มที่เขาเรียกนะคือรุ่นเก่าจริงๆนี่ฮะเมื่อวานนี้ครับคุณปทีปเพ็งตะโกครับอธิบดีกรมศิลปากรก็เปิดเผยถึงกรณีนี้เนี่ยนะฮะก็บอกว่า
ครับ อืม อืม
เป็นอาคารไม้ประยุกต์นะครับสถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียลผสมผสานระหว่างอาคารท้องถิ่นและอาคารแบบตะวันตกนิยมสร้างกันมากในช่วงที่บริษัทต่างชาติเข้ามาทำสัมปทานป่าไม้ฮะ
ครับ
นี่โอ้โหนี่อธิบดีเนี่ยนี่ฮะ
ครับ
ก็ และตอนนี้นะครับอยู่ในความดูแลของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 จังหวัดแพร่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชฮะ
อืม ครับ
ทางอธิบดีกรมศิลป์ก็เลยสั่งการให้สำนักสถาปัตยกรรมและสำนักศิลปากรที่ 7 เชียงใหม่นะเข้าไปดูไปรวบรวมข้อมูลแล้วก็สรุปแนวทางเพื่อมาดำเนินการระหว่างกรมศิลปากรและจังหวัดแพร่ในการฟื้นฟูต่อไป นี่ครับ ก็ดีแล้วฮะเป็นเรื่องที่ต้องทำนะครับ
อืม ครับ
ในส่วนของคุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะครับบอกว่าเข้าใจหลายฝ่ายเป็นห่วงนะครับกลัวว่า
ครับ
บูรณะแล้วจะไม่กลับมาเหมือนเดิมนะครับยืนยันว่า สาเหตุที่รื้อไม้ลงมาเพราะฐานรากคอนกรีตของอาคารเสื่อมสภาพ
อืม
การจะซ่อมได้ต้องทุบทิ้งก่อนแล้วต้องทำฐานรากขึ้นมาใหม่
ครับ
พอทำฐานรากเสร็จแล้วก็ค่อยประกอบตัวอาคารใหม่ เมื่อประกอบใหม่มีคนบอกว่าไม่เหมือนเดิมแต่ถ้าไม่ซ่อมแล้วพังถ้าซ่อมแล้วฐานรากไม่แข็งแรงก็พังอีกเพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องรื้อแล้วทำใหม่ฮะ
อืม
นี่แต่คนเขาก็ไม่เชื่อ นี่แหละอย่างที่บอกนี่แหละว่าคุณเนี่ย
ครับ
พอโดนสังคม ตำหนินะวิพากษ์วิจารณ์ก็เลยบอกว่า
อืม
เป็นการซ่อมนะฮะแล้วมันมีรูปหนึ่งนะมาจากชาวบ้านส่งเข้ามาฮะ
ครับ
เนี่ย บอกว่าเหมือนกับว่ากำลังขนไม้ออกไปเนี่ยนี่ฮะจาก Facebook นะบอกว่า
อืม
แล้วนี่อะไรใครกำลังขนไม้ไปไหนอีกล่ะชาวบ้านแถวน้ำยมเมืองแพร่แอบถ่ายส่งมาให้ค่ะ บอกว่าตั้งแต่วันแรกที่รื้ออาคารสำนักงาน
อืม
East Asiatic หรือว่าบอมเบย์เบอร์มาเนี่ยนะครับเห็นมีการแอบขายไม้งามๆไปจำนวนมากจริงเท็จอย่างไรรบกวนผู้เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบและชี้แจงประชาชนให้กระจ่างด้วย
ครับ อา ครับ
โอ้โหนี่เป็นประเด็นซ้อนประเด็นขึ้นมาอีกนะ
อาใช่ครับ
โอ้โห วันนี้ จะมีการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ศาลากลางจังหวัดนะเราก็ส่งทีมข่าวไปนะครับที่จังหวัดแพร่ดูว่าจะชี้แจงอย่างไรชี้แจงแล้วจะฟังขึ้นไม่ขึ้นอย่างไร
อืม ครับอืม
นะเดี๋ยว ช่วง Breaking News ก็อาจจะมารายงานให้ทราบกันแล้วกันเห็นว่าเขาจะแถลงกันช่วงบ่ายโมงครึ่ง
อาครับ อืม
นะครับ